สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้เพชร พารวยก็สิได้มาอยู่สำนักอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะที่บ้านเกาะเด้อค่ะ ที่สำนักอาจารย์แซมเด้อค่ะเพชร พารวยสิมาตามตัวเลขความฝันของอาจารย์แซมอีกเนาะคะสิมาตามตัวเลขความฝันมาตามตัวเลขนั่งสมาธิเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเพิ่นสิได้ไปเนาะค่ะเนาะงวดเมื่อกี้ของเพิ่นก็เข้าเต็มๆเด้อค่ะ เข้าเต็มๆเด้อค่ะ09เนาะค่ะเนาะ09เพชร พารวยก็มาอยู่ที่สำนักอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะมาเพจ พารวยสิพามาเบิ่งตัวเลขทะเบียนรถของเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะว่าเขาเต็มเต็มๆเด้อค่ะนี่ค่ะมาตามเอาตัวเลขของอาจารย์แซมในงวดวันที่16กุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะนี่ก็มาเบิ่งว่างวดเมื่อกี้มันเข้าตัวนี้เด้อค่ะนี่ค่ะ เข้าเต็มเต็มๆเด้อค่ะนี่ค่ะ
เดี๋ยวจะได้ค่อยว่ากันเด้อลูก
นี่เนาะค่ะเนาะทะเบียนรถเนาะค่ะเนาะ7509เนาะค่ะ7509 7509เด้อค่ะนี่ค่ะมาเข้ามาตามกันเลยเนาะค่ะว่าอาจารย์แซมเพิ่นสิปล่อยเลขตัวใดเพิ่นฝันดีหรือว่าจังใดเนาะค่ะเนาะเข้ามาตามกันเลยเด้อค่ะเนาะค่ะเนาะที่สำนักอาจารย์แซมเด้อค่ะเฮาค่ะที่มาตามตัวเลขอาจารย์แซมเนาะค่ะเนาะว่างวดเนี่ยเพิ่นสิได้ตัวใดปล่อยตัวใดเนาะค่ะเนาะเพิ่นจะได้ตัวไหนปล่อยตัวไหนเด้อค่ะ นี่เนาะค่ะอาจารย์แซมยังบ่ทันได้มาเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเราจะมาตามตัวเลขอาจารย์แซมกันอาจารย์แซมกันเด้อค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยววันนี้เราเดินทางมาหาอาจารย์เนาะ
อืม
ครับ
มาตามเลขต่องวดเลย
ครับผมตามต่อให้
คือว่างวด
ติดๆเลยนะครับผม
ครับคือว่างวดที่แล้วนี่อาจารย์ให้
เขาเต็มๆเลย
909แล้วก็509 คือว่าตรงๆเต็มๆเลยแหละ
อืม
ตรงเต็มๆเลยนะครับผม
ไปจะไป
สำหรับเลขอาจารย์แซม
คนนี้ไปติดตามอาจารย์
ครับผม
ไปหาอาจารย์อยู่บ้านตอนบวงสรวง
ครับ
ครับ
อาจารย์เขียนเลขใส่หน้าผากให้
เออ
ทุกคนเลย
ครับผม
ที่มางาน
ครับที่มางาน แม่น
09
09ตัวเดียว
ช่วงมันสมัยของอาจารย์แซม
แม่นแม่นนี่เพิ่นก็ไปนี่
ไปสองช่องอยู่นะ
อาจารย์ถามว่ามีหนีหลายบ่มีหลายอาจารย์
อืม
อืม
แล้วก็มาผู้ใดอยากหมดหนีโตย่างเขามาหาอาจารย์โตกล้ามาหาอาจารย์เขาก็ค่าให้โตอาจารย์ว่าสิอาจารย์ก็ใส่ให้เลยในหน้าผาก
เขียนใส่หน้าผากเขียนใส่แขนเต็มชาวบ้านเต็มไปหมดผมบ่แม่นว่าชาวบ้านมันสิถือเบิดหมู่บ้านเดียวผมว่า
09 ถึงหมดหมู่บ้าน
ครับผม
เขาซื้อถึงมัด
สุดๆ
อืม
บ้านเสม็ด
เขาเขียนมัดทุกคนเดี๋ยว
สองเท้านี่ถือจน
ครับ
อีหลีถือจนถือคักถือแน่ยังว่าอาจารย์บ่แม่นเขียนให้ธรรมดาเนาะ
ครับ
เขียนใส่ในหน้าผากให้เลย
เขียนใส่หน้าผากเลยเขียนใส่แขนอีกต่างหากทั้งหน้าผากทั้งแขนทั้ง
นี่แหละมันก็ไปนี่เพิ่นไปมื้อนั้นน่ะ
เขียนตัวมันเลยตัวนี้09
ครับ
ไปสองคน
ครับ
ในคลิปผมสิตายในหน้าผากเขาเห็นเลยเนี่ย
เออ
คลิปเก่าผม
ใส่ในหน้าผากเนี่ย
ครับ
ก็เลยว่าเมื่อคืนนี่หลังจากเลขออกไปแล้วก็มานอนฝัน
ค่ะ
นอนฝันว่าตำรวจจับ
ครับ
อืมตำรวจจับ
ครับ
ตำรวจจับก็คือสิมีโชคมีลาภ
อืม
นั่นล่ะตำรวจจับสิมีโชคมีลาภก็คือสิดวงก็สิคืนแต่ฝันนี่คือสิเลขสิเข้าอีก
โอ้
อืม ถ้าก็ถามว่า อาจารย์ฝันว่าตำรวจจับ แต่ส่วนหลายเลขบ่มาออกอายุดอก กับพ.ศ.
อืม
บ่ออกดอก
ครับผม
อืม
ถ้าฝันว่าตำรวจจับดวงอาจารย์นี่สิดี
อ๋อ
อืมครับ
สิดี ขนาดแต่ใกล้มื้ออาจารย์ว่าได้จับศพ เห็นบ่น้ำเหลืองติดเต็มมือน่ะ
อาๆๆครับ
อืม
เห็นบ่น่ะ ออกเลยเห็นบ่น่ะ09
ครับ
09
มันสิไปไสเห็นบ่น่ะ
ศูนย์
ค่ะ
ครับ
อ้อ
09
อาจารย์ก็ว่ามั่นใจแรงในอาจารย์ว่าจนวินาทีสุดท้ายพู้นล่ะ บอกเลยว่า
อืม
ฟ้าวไปซื้อเอาเด้อว่าซั่น
ครับ
อืม
ฟ้าวไปซื้อเอาแล้วมันสิออกแล้วเดะ09นี่อาจารย์ว่าออกแท้ละ
ครับ
อืม
อืม
อาจารย์ก็ยังมั่นใจคำเดิม
เข้าเลย
มั่นใจคำเก่า
ค่ะ
อา
ครับ
แล้วก็ เนี่ยวันอาทิตย์อาจารย์ก็สิมีแก้บน
อืม
แก้บนวันอาทิตย์สิฮอดนี่มื้อสองมื้อนี่
ครับผม
อืม
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่4เปล่าครับ
วันอาทิตย์แม่น
ที่4
ที่
อ๋อวันอาทิตย์ที่
กุมภา
4
4
ครับผม
กุมภาพันธ์ แก้บนอาจารย์ไปบนหัวหมูไว้เก้าหัวแต่ก็บ่ได้งานใหญ่ดอก
อืม
ค่ะ
ครับผม
งานน้อยๆอาจารย์ให้งาน
ครับ
อืม
น้อยๆบ่ได้งานใหญ่
แก้บนอยู่ไสครับ อยู่นี่
แก้บนอยู่ข้างในอาจารย์ไปบนไว้อยู่ข้างใน
อยู่ในหมู่บ้านข้างใน
อืมในหมู่บ้าน
แม่น
อ๋อครับ
อ๋อ
แล้วก็
แก้บนจักโมงอาจารย์
9 โมง
9 โมงเนาะ
จุดประทัดแก้บน
อืม
ประทัด
อืม
แก้หยัง
แก้บน9 โมง
9 โมง
ก็แล้วทุกคนได้โชคได้รับทรัพย์ไปหลายคนเนาะงวดนี้
ครับ
ครับผมครับโอ้
ถูกหลายถูกหลายอีหลีถูกคัก
ถูกหลายครับอาจารย์
ครับ
แล้วมันบ่แม่นว่าธรรมดาอาจารย์ว่ามันเก้าอยู่หลักหน่วยนำนี่ล่ะเพราะมันเขาจึง
อืม
ใส่กันแต่09 90เขาบ่ใส่เลยเดะ
อืม
อืม
ใส่แต่09อย่างเดียวเลย
ใส่แต่ศูนย์เก่าอย่างเดียวเนาะอาจารย์ก็เขียนให้ศูนย์เก่าอย่างเดียวเลย
แม่น นี่ล่ะแต่มันมามันก็มาคักมาแน่
ครับผม
เดี๋ยวงวดหน้าเอาใหม่
ครับ
งวดหน้าเอาใหม่
ครับงวดวันที่16นี่เนาะอาจารย์เนาะวันที่
16 กุมภา
16กุมภา
16 กุมภาพันธ์
ครับ อาจารย์เริ่มฝันแหน่แล้วบ่ครับ
ฝันแล้วฝันว่าตำรวจจับเมื่อคืน
ตอน ฝันว่าตำรวจจับ
อ๋อฝันว่าตำรวจจับ
สิมีโชคอีกเด้นี่
โชคใหญ่สิเข้าอีกแล้วมั้งถ้าตำรวจจับ
อืม
แต่อาจารย์ฝากแหน่จักหน่อยเด้อทุกช่องถ้าผู้ใด
ครับผม
สิโทรหาอาจารย์
ครับผม
ก็ เอาเฉพาะคนที่มาหา
ครับ
ค่ะ
ก็คือหลงทางหลงหยังก็โทรมาเอาเฉพาะจำเป็นอีหลี
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าแม่นโทรมาว่าอั่นเป็นไรถึงซื้อหวยไม่ถูกอาจารย์จั่งซั้นจั่งซี้อาจารย์ตอบบ่ได้คือกัน
ค่ะ
แม่นครับ
เพราะ <laughs> อาจารย์ก็บ่รู้ว่าเป็นหยังคือซื้อบ่ถูก
ถ้าอยากอันนั้นก็ลองมาเสริมดวงกับอาจารย์เบิ่ง
แม่นก็คือถ้าใครอยากซื้อหวยถูกก็ให้มาหาอาจารย์อยู่พี้
อืม
ครับ
อืม
มาเสริมลายมือเศรษฐี
ครับ
กับอาจารย์มาเสริมดวงอยู่พี้
ครับผม
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าอยู่นี่อาจารย์ก็อยู่ทุกมื้อ
ครับ
อืม
ที่อยู่ที่หยังก็พู้นล่ะ ตามเพิ่นไปถ่ายเอาหม้องหนึ่งน่ะ
ครับผม
อืม
ที่อยู่อาจารย์เบอร์โทรอาจารย์อยู่นั่น
ครับ บ้านเกาะแก้ว
อืม
บ้านเกาะแก้ว
ตำบลเกาะแก้วอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์เนาะอาจารย์แล้วก็เบอร์โทรตาม
อ๋อค่ะ
เบอร์โทรครับอาจารย์ตรงทะเบียนรถเลย
เบอร์โทร
แม่น
ฮ้วย
ทะเบียน
บ่แม่นงวดนี้ซะแล้วบ่นี่
<laughs> บ่แน่บ่นอนเม็ดกลมๆอาจารย์เคยบอกไว้
<laughs> บ่แน่ ครับ
ว่าเม็ดกลมๆอิหยังก็เกิดขึ้นได้อาจารย์ว่า
อืม
ครับ
มันบ่แน่บ่นอนในเม็ดกลมๆนี่
ครับผม
ออกเลยหมดล่ะ
ค่ะ
มันไปเลยหมดของมันบ่มีหัก <laughs> อย่าไปประมาทกับมัน มันสิออกก็ได้ก็ได้เม็ดกลมๆนี่
อืม
มันไปได้หมดล่ะ เมื่อวานนี่ก็ โอ้ยว่าอันดีใจหลายกับลูกศิษย์ที่เพิ่นได้เงินได้ทอง
ครับ
เออเพิ่นก็สิมาหาอาจารย์หลายคนอยู่แต่เพิ่นว่าให้รับเงินเลขก่อน
อืม
สะก่อนเพิ่นว่าก็เลขมันเพิ่งออกไปเพิ่นว่าให้ได้รับเงินรับหยังขึ้นเงินขึ้นหยังกันเรียบร้อยก่อน
อืม
เพิ่นจึงสิมาหาอาจารย์เพิ่นก็ขึ้นฮอดหลาย
ครับ
ก็เลยว่านี่แหละอาจารย์ว่าโตเด่นตัวใดก็คือสิมาตัวนั้น
อืม
อืม
ตัวเด่นตัวใดก็มาตัวนั้นบ่พลาดดอกถ้าบางนี้นะ
ค่ะ
ครับ
อาจารย์ก็เห็นบ่งวดหนึงว่า6อยู่หลัก10
ครับ
แต่ว่าซื้อหยังก็มี6เห็นบ่แต่อาจารย์เป็นเน้นให้61โอ้62
ครับ
อืม
62งวดว่าหันก็8
ครับ
แต่งวดนี้อาจารย์ก็ว่ามาแท้09บ่พลาดแท้อาจารย์ว่า
อืม
มาอีหลี จนวินาทีสุดท้ายเลย
อืม
อาจารย์ว่า วิ่งอะไรอาจารย์วินาทีสุดท้ายก็คือ0เลย0บน0ล่างอาจารย์ว่า
ค่ะ
อืม
ไปเรียน0ก็มาบนอีหลีมาล่างอีหลีมาทั้งบนทั้งล่าง
มาทั้งสองอย่างเลย
เออจนวินาทีสุดท้ายเลขอาจารย์อย่าไปสงสัย อย่าไปสงสัย อย่าไปอันนี้ อย่าไปสงสัยว่า จักหน่อยอาจารย์ให้เก้าจักหน่อยให้ศูนย์
ครับ
อาจารย์จะบอกว่านั่นล่ะมันมาคู่กัน <laughs> เออไม่ต้องสงสัยดอก อันนั้นมันเป็นเลขวินาทีสุดท้ายของอาจารย์นะที่ให้นะ แต่ว่าอยู่นี่มันก็คือ ความแม่นถือว่า100%เกือบเกือบ100%
ครับ
ครับ
แต่ก็ลูกศิษย์หลายคนก็ได้ไปอยู่ ก็ฝาก งวดหน้าติดตามกันไว้
ครับ
เออกด ให้งวดหน้ารอกัน ก็จะมีคนถือหลายอยู่ว่าเนาะ
ครับ
ครับ
นี่น่าสิร้ายเลยเหรอครับอาจารย์
อาจารย์เกริ่นแหน่บ่ได้บ่ค่ะว่าชอบตัวใดจักตัวหนึงนี่ค่ะวันนี้
ก็งวดนี้ถ้าถามว่า เกินแต่อาจารย์บ่ฟันไหนบ่ฟันธง100%ไหนบ่สรุปไหน
ค่ะ
ถ้าถือจับกับ7
อืม 7เนาะค่ะเนาะ
ชอบ7ไว้ก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ชอบ7ไว้ก่อน แต่ว่าอาจารย์บ่ได้ว่าสรุปบ่แม่นว่า100%ไหน
ค่ะ
แต่ก็คือนิมิตเมื่อคืนว่าหลังจากหวยออกไปแล้วก็ฝันว่าถูกจับ
ค่ะ
ครับ
จับก็ถือก็จับเลยล่ะพี่น้องเจ้าของเพิ่นเป็นตำรวจ
ค่ะ
เพิ่นมายืมเงินบ่ให้ยืม
ค่ะ
ก็เลยถูกจับ
เลยถึงจับ
ครับ
แต่แปลอีกคือนึงก็ว่าเฮาก็สิ อันนี้ มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังตามมันนี้ไป แต่ก็คิดว่าจับกับ7ก็อ่ะก็คือมา7ก่อน
ค่ะ ค่ะชอบ7เนาะค่ะเนาะ
ครับ จับก็
แต่ว่ายังบ่ทันได้ฟันธง100%
ค่ะ
ครับ
ยังบ่ทันได้100%คือบ่ร้อยแล้วล่ะแต่แม่นว่า ก็คืออาจารย์คิดว่ามัน บ่เต็มร้อยดอก เปอร์เซ็นต์ที่มีเจ็ดนั่นแต่ว่าคือให้เพราะว่าเลขอาจารย์ยังบ่ทันได้นั่ง
ครับ อืม
ถ้าแม่นอาจารย์นั่งสมาธิมันสิขึ้นมาเห็นเลยเพราะส่วนหลายสิเลขนี่สินั่งเอา
ค่ะ ค่ะ
อืมครับ
อืม
เลขสินั่งเอา นั่งสมาธิเอา
อืม
จับก็7บ่แม่นเลขรถติเหรอ75
อือฮึ
เจ็ด
จับประเจ็ดนะคะ
เบอร์โทรอีกก็ 75อีก
อืม
<laughs>
เออ
เออ
มีแต่เจ็ด
โอ้อาจารย์ให้ปริศนามาเด้อพี่น้องอีกหน่อยหนึ่งต่องวด ให้ต่องวดเลยปริศนาจับ7
เจ็ดนะคะเนาะ
ไปสิไปหูเนาะ 76 75ว่านะ
เออ 76 75 เดี๋ยว
<chuckles>
อืม
ให้อาจารย์นั่งเบิ่งอีกก่อนจักหน่อยหนึ่งเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวคือบทสรุปได้อย่าไปคิดกันเองเลย
ค่ะ
ครับ
แต่อาจารย์ยังบ่สรุปแล้วก็ฝากอีกหน่อยหนึ่งว่า
ครับผม
ให้ระวังเรื่องเพจปลอม
เพจปลอมอ๋อ
อืม
ครับ
เพจปลอมนี่ที่อาจารย์ไปเห็นมาหลายหม่อง
ค่ะ
ครับผม
ครับ
เพจปลอมอาจารย์เห็นมาหลายคือ ให้คนเขาไปเล่นหวยเล่นเลข
อืม
อ๋อ
อืมค่ะ
อืม
ครับผม
ให้ระวังให้ดีๆเด้อเพจปลอมอันตรายแรง
ครับ
ครับ
บ่แม่นอาจารย์เด้อบ่แม่นอาจารย์บอกไว้ก่อนคือ
ครับผม
ครับ
เพจนั้นบ่แม่นอาจารย์เดะ เป็นคนเหมือนกับว่าเขานี่สวมว่าเป็น
มา
มาสวม
อาจารย์
ครับ
แล้วก็
อืมค่ะ
อืม
ค่ะ
มีผู้ติดตามหลายอยู่
ช่องผมก็โดนหลายครับอาจารย์
ค่ะ
บ่
ช่องผมก็โดนหลายแรง ใส่ชื่อตัวเดียวกัน โปรไฟล์ตัวเดียวกันเบิดเลย
บ่
แต่บ่แม่นของผม
อืม
นั่นล่ะให้ระวังบ่แม่นอาจารย์เดะ
ครับ
เพราะ
อืม
เราไม่สนับสนุน
ว่าอันนี้เราถ่ายทอดสดบ่
ผมสดอยู่อันหนึ่งครับอาจารย์
ทำคลิป
บ่
สดทางเพจอยู่อันหนึ่ง
เออ
อืม
อันนี้บ่ได้สด
บ่แต่ว่าให้ระวังเพจปลอมเด้อเพจปลอมคือมันบ่แม่นของอาจารย์เดะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มันเป็นของบุคคลอื่น
ค่ะ
ครับ
ครับ
ที่เขา มาออกกลุ่มแล้วก็ให้เข้าไปแล้วก็ไปเล่นเลข
ครับ
อืม
อันนั้นแต่บ่แม่นอาจารย์ถ้าของอาจารย์เราสิเห็นนั่งโจโคอยู่จั่งซี้ล่ะออกคลิปจั่งซี้
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แต่ถ้าอยู่ในเพจอยู่ในหนังให้คิดไว้เลยว่าบ่แม่นอาจารย์แท้
ครับผม บ่แม่นอาจารย์แท้
ค่ะ
ครับ
บ่แม่นอาจารย์เพราะว่าอาจารย์บ่ได้เล่น
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วบ่สนับสนุนนำเรื่องเพจปลอมเรื่องการพนันนำเนาะ
บ่ได้สนับสนุนเรื่องเพจปลอมเรื่องการพนัน
ครับผม
ครับ
แล้วบ่ได้ให้คนไปเล่นหวย
ครับ
ค่ะ
บ่ได้ให้ไปสมัครกลุ่มเข้า LINE เข้าหยังถ้าผู้ใดให้เข้ากลุ่ม
ครับ
LINE หรือว่าให้เขาไปสมัคร นั่นคือบ่แม่นอาจารย์เด้อบอก
อืม
ค่ะ
ครับ
ไว้ก่อน
ครับ
ครับ
นั่นคือบ่แม่นอาจารย์ให้ระวังให้ดีๆ
อืม
ครับ
เพราะว่าอาจารย์สิบ่ได้เล่นเพจบ่มีเพจบ่มีหยัง
อ๋อครับ
ครับ
ไม่มีเพจไม่มีกลุ่ม
ค่ะ
ครับ
นั่งอยู่ตรงนี้เลย
บอกโทรบอกตรงๆไปเลย
บอกตรงๆตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ไม่มี
ครับ
อาจารย์
เพจไม่มีกลุ่ม
ครับ
อืม
ของอาจารย์เนี่ยจะไม่มีเพจไม่มีกลุ่ม คือจะบอกตรงๆตรงนี้เลย
ครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นกลุ่มเป็นไลน์น่ะบ่มีบ่แม่นอาจารย์เด้อ
ครับผม
ค่ะ
ครับผม แล้วก็อาจารย์ก็ฝาก เบอร์โทรที่อยู่นำเนาะ
แม่นครับ
หม้องหั้นเดี๋ยวอีกสักหน่อยเดี๋ยวสิไปถ่าย
ก็เบอร์โทรที่อยู่อาจารย์ก็เดี๋ยวจักหน่อยสิให้ช่อง YouTube เพิ่นไปถ่ายอยู่นั่น
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบอร์โทรนี่อาจารย์ขอร้อง
ครับ
ว่าถ้าโทรสิโทรหาอาจารย์ต้องมีธุระจำเป็นอีหลี
ครับ
ถ้าบ่จำเป็นก็ให้ติดต่อช่อง YouTube ที่เฮาติดตามอยู่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับผม
ช่อง YouTube ของเจ้าของถ้ามาบ่ถูกก็ให้ติดต่อช่อง YouTube
ครับ
ครับ
ค่ะ
คนทุกช่องที่มาถ่ายอาจารย์
ครับ
ค่ะ
ครับผม
ถ้ามีหยังก็ให้ติดต่อ YouTube ของตัวเอง
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ผม
แต่ของอาจารย์นี่เฉพาะจำเป็นจริงๆถึงโทรมาสมมุติ
ครับผม
ครับ
ว่ามาฮอดสิมาฮอดแล้วหลงทาง
อา
ครับ
จึงโทรหาอาจารย์
ครับ
บางคนโทรเข้ามาบางคนโทรมาคืออาจารย์สิตอบบ่ได้ดอกว่าเป็นหยังถูกบ่ถูกเลขเพราะว่าอาจารย์ถ้ามาหาอาจารย์อาจารย์ก็สิมีหน้าที่เสริมดวงให้
ครับ
อย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ขอแบบจำเป็นจริงๆที่โทรหาอาจารย์
ครับ
ครับ
ใครจะมาเสริมดวงก็มาได้ทุกมื้อเด้อพี่น้อง
มาได้ทุกมื้อ
มาได้ทุกวันนะครับอาจารย์ก็อยู่
อาจารย์ก็อยู่บ้านตลอดเวลา
ตลอดเวลา
ค่ะ
อืม
เดี๋ยวเราก็สิทิ้งท้ายเนาะ เดี๋ยวให้อาจารย์บอก
ครับผม
ความฝันแล้วก็สรุปตัวเลขที่อาจารย์ชอบ
อืม
ก่อนน้อยหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่ะครับอาจารย์
ก็อาจารย์ก็ฝันว่าอาจารย์ถูกจับ
ครับ
ตำรวจจับพี่น้องจับอาจารย์ก็คือจับก็เป็น7อาจารย์ก็คิดว่าเลข7
ครับ
ค่ะ
นะ
ครับ
ครับ
เลข7ก่อนอาจารย์ให้ไปก่อนแต่ว่าบ่ได้ 100%ดอก
ค่ะ
ครับ
ไม่ได้ 100% แล้วก็ไม่ได้ถึง 50% แต่คือเลขชอบเฉยๆ
ครับ
ค่ะ
แต่ให้ไปก่อนแต่ว่าอาจารย์จะสรุปให้ใกล้มืออีกทีนึง
ครับ
ครับผม
ให้ใกล้มืออีกทีนึง
ครับผมอ่ะให้ติดตามไว้นะครับคุณผู้ชม
ติดกดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์
ให้กดติดตามไว้
ค่ะ
กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ไว้
กดไลค์กดแชร์กด
เดี๋ยวเรา
ติดตาม
ติดตาม
จะตาม
วันที่
กดรอ
เลข
4 เนาะ
เด้อค่ะ
เราจะวันที่
ผู้ใดบ่กดไลค์บ่ถูกเลขเลย
ครับผม
4วันที่4อาจารย์สีเซ็นไหว้
เซ่นไหว้
เส้นไหว้หัวหมู
หัวหมู
แก้บน
ค่ะ
เก้าหัว
เก้าหัวอยู่ในหมู่บ้าน
เก้าหัว
ในหมู่บ้าน
ของอาจารย์นะครับคุณผู้ชม
ครับผม
อ่ะกดติดตามไว้กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวเราจะถ่าย
ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับท่านผู้ชม อะ
อาจารย์ เรื่อยๆเนาะ
ครับผม
ค่ะ
จนกว่าสิได้เลขเด็ดๆพุ่นละจนถึงโค้งสุดท้ายพุ่นละ
แม่น จนถึงโค้ง
ค่ะ
เดี๋ยวสิติดตามอาจารย์ให้
สุดท้าย แม่น
FC เฮาได้เบิ่งซึม
เฮาก็กดไลค์กดแชร์ไปเยอะๆ
กดไว้กดแชร์
ครับผม
ค่ะ
ผู้ใดบ่กดแชร์บ่ถูกได้เลขงวดหน้า
เยอะๆนะครับ ครับให้กดแชร์ไว้กดแชร์ไว้นะครับ
เออ
อาจารย์บอกเด้อ
อีหลีตั่ว
ค่ะ
พี่น้อง
ผู้ใดบ่กดแชร์บ่ถูกได้เลข
ครับ <chuckles>
ต้องกดแชร์
กดแชร์อย่างเดียวนะครับ
กดแชร์อย่างเดียวกดแชร์อย่างเดียวแชร์ไป
ครับแล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนำแล้วก็
กดถูกใจกดไลค์กดแชร์
สิ่งที่สำคัญเลยต้องกดติดตามไว้ก่อนมันจะได้บ่พลาดคลิปเนาะ
ครับผม บ่พลาดคลิป
แม่นๆต้องกด
มันจะได้บ่พลาด
ครับผม
ติดตาม
คลิปเวลาเราลงคลิปต่อๆไปมันจะได้แนมเห็น
ค่ะ
นะครับคุณผู้ชม
เดี๋ยวเราไปเบิ่ง
อ่ะเดี๋ยวเราสิไปเบิ่งตรงที่
อ่ะเดี๋ยวไป ที่อยู่
เบอร์โทรที่อยู่อาจารย์แล้วก็สิไปส่องเลข
เบอร์โทรนะคะเนาะ อ่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็บ้านที่อยู่บ้านอาจารย์แซมเด้อค่ะ นี่ค่ะ บ้านเลขที่142เนาะค่ะเนาะ หมู่11เด้อค่ะ หมู่11บ้านเกาะแก้ว ตำบลเกาะแก้ว อำเภอสำโรงทาบ จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ นี่ค่ะ เบอร์โทรอาจารย์เด้อค่ะ
จะได้กันไปหมด
062 579 7475เด้อค่ะ นี่ค่ะ เบอร์โทรอาจารย์เนาะค่ะเนาะอาจารย์แซมเด้อค่ะ
ไม่รู้มาซื้อต่ออาจารย์ไปใบละพัน
ผู้ใด อยากมาก็มาเด้อค่ะ
อาจารย์ขาดทุนนะนี่
อยากมาเสริมดอกเสริมดวงนะคะเนาะ
อาจารย์ ซื้อไปใบละพัน
ที่ บ้านเกาะแก้วเด้อค่ะ นี่ค่ะ มีธุระก็โทรมาหาอาจารย์แซมได้เด้อค่ะ
ใจแบ่งกันไปล่ะ
เฉพาะคนอยากเสริมดวงเฉพาะคน
อาจารย์ก็ไปได้7509 เลยนะ
อยากมาหาอาจารย์เด้อค่ะเด้อ
ลอตเตอรี่น่ะได้4ตัว
อ่ะ นี่เนาะค่ะเนาะ ที่สำนักอาจารย์แซมเด้อค่ะ นี่ค่ะ นี่เด้อค่ะที่สำนักอาจารย์แซมเฮาเด้อค่ะนี่
ไปไหน ไปคุณบอก
งวดนี้อาจารย์แซมก็เกริ่นมาแล้วเด้อค่ะเลข7ค่ะเลข7
ตอนนั้นก็เป็นปลา
เกริ่นมาแล้วเด้อค่ะว่าชอบเลข7เนาะค่ะเนาะอ่ะ คลิปเนี่ย เพจพารวยก็ขอจบส่ำนี้เนาะค่ะเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ อ่ะ อีกงวด วันที่4เนาะค่ะวันที่4เพจพารวยก็สิได้มาตามตัวเลขให้อีกเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นสิได้ตัวใดเนาะค่ะเนาะก็สิมาตามเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะสิมาติดตามเกาะอาจารย์แซมให้เด้อค่ะว่า งวด
ถูกบ่ได้จุดได้นี่
นี้จะได้ตัวไหนเนาะค่ะเนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยในเด้อค่ะ อ่ะคลิปนี้ก็ จบแค่นี้เนาะค่ะเนาะสวัสดีค่ะ